พี่ๆเพื่อนๆพ่อๆแฟนคลับทั้งหลายบอกขออีกสักเพลงได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพลงนี่สี่เพลงแล้วไม่เพลงนี้นะ
คุณครูนิว
นักร้องบ้านนอกนักร้องบ้านนอกขอไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะเตรียมรางวัลนะปิดท้ายแล้วนะคะปิดท้ายแล้วนะเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวค่ะ
ได้ไหมคะโอเค
คนดูเยอะ กระแสแรง
อารมณ์สดนะลูกอารมณ์สดนะ
กระแสแรง
เจอกันกันเองไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เล่นสดเลยเล่นสดเลย เล่นสดสดเลย เล่นหน่อยสดสดนะเนี่ย เขาฟังอยู่นะ
ค่ะก็เพลงสุดท้ายนะจะใช้ดนตรีสดนะคะใช้ดนตรีสดน้องต้นข้าวก็จะร้องสดเพราะฉะนั้นรางวัลก็ขอเป็นรางวัลสดๆ <laughs> แบงค์แดงๆยิ่งดีค่ะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์น้องต้นข้าวจะได้ไปเป็นทุนการศึกษาในต่อไปค่ะ
เพลงนี้นะคะชื่อบทเพลงว่านักร้องบ้านนอกนะคะ เป็นบทเพลงที่โอ้โหตรงใจมากๆเลยค่ะ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดังขอบคุณค่ะ ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้าก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามส นธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเราเริ่มมี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ทำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเราเริ่มมี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ขอ
แฟนรายการจัดรายการหน่อย
ฝากติดตามนะคะ รายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ว่าวันจันทร์นี้นะคะหนูจะเป็นแชมป์ต่อไปหรือไม่นะคะ ก็ฝากติดตามในทุกๆวันเลยนะคะ
ขอบคุณเสี่ยหนึ่งมากครับ
ขอบคุณเซียนหนึ่งนะคะที่ให้หนูร้องกับวงนะคะแล้วก็
วง พอเพลง ขอบคุณพอเจี๊ยบ
ขอบคุณ
พอเจี๊ยบ
ผอ.เจี๊ยบค่ะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องบนเวทีนี้นะคะ
ติดต่อเพลงถ่ายรูปกับหนูทางเวทีได้นะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้อง